สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่Blox Fruits นั้นแล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม Grow a Garden กันนะแล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการ AFK นะว่า เราจะ AFK ในการใช้เจ้า Fairy Net ยังไงนะให้จับ เจ้าพวก Fairy ได้เยอะๆโดยการวิธีการ AFK นะซึ่งเราสามารถ AFK ได้นะแบบเราไม่ต้องเดินไล่จับอย่างนี้ก็ได้นะเรา AFK ได้นะ โดยนี่เริ่มเลยขั้นตอนที่1นะ เราต้องมีพืชในสวนเราก่อนนะที่ยังไม่ติดสถานะ Glimmering นะ เดี๋ยวพี่จะปลูกอะไรก็ได้เดี๋ยวพี่ปลูกเอาเป็นบลูเบอรี่แล้วกันง่ายสุดนะบลูเบอรี่ พี่ปลูกเลย1 2 3ปลูกไปเลย3ต้นนะ นี่ แล้วก็ รดน้ำเลยให้มันโตไวๆนะ เพราะตอนนี้พืชในสวนพี่มันติด Glimmering หมดแล้วนะ ที่เราต้องทำให้มันมีพืชที่ยังไม่ติด Glimmering เพราะว่าเราต้องการให้ fairy มันบินมาจากออกจากเจ้า Fairy Queen ตัวนี้นะ ให้ fairy มันบินไปที่สวนเรานะ และซึ่งเป้าหมายเราคือเราจะต้องดักเก็บนะเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะแล้วเราจะใช้ Fairy Net กด AFK นะกดคลิกค้างไว้นะดักจับรัวๆเลยนะ เดี๋ยวรอกันรอไอ้นี่มันโตก่อนนะ รอผลไม้มันโตก่อนเห็นไหมตอนนี้มันขึ้นว่า no fruit เห็นไหม แต่ถ้าเรามีผลไม้อยู่มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ นี่มาแล้วมาแล้วผลไม้เราโตเลยเห็นไหมพอผลไม้เราโตปุ๊บนี่มาแล้ว ปุ๊บจังหวะนี้เราก็ดักเก็บมันเห็นไหมอย่างนี้ แต่เราจะมาดักตรงนี้เลยมาดักตรงชิดเลยชิดเจ้าหุ่นตัวนี้เลยนี่เห็นไหมพอออกมาปุ๊บเสร็จเราเลยเสร็จเราหมดเลยเห็นไหม จะ AFK ในมือถือหรือว่าจะ AFK แบบนี้ก็ได้นะนี่ AFK แบบตอนนี้พี่เล่นในคอมใช่ไหมพี่ก็ตั้งบอทให้กดค้างไว้อะไรอย่างนี้ พี่ก็แค่ทำงี้ไปเรื่อยๆนะ เนี่ย กดไปเรื่อยปึ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บเนี่ยเมื่อกี้ได้2ตัวเนี่ยเห็นไหม เราก็กดเก็บไปเรื่อยๆนะยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย แป๊บเดียวนะ แล้วก็เราก็มา combo กับสูตรที่พี่เพิ่งลงไปก็คือสูตร combo เจ้า ที่ออกเข้าเซิร์ฟใหม่ในการวิ่งไล่เก็บนะ สูตรนี้สุดโหดนะบอกนะปั๊มได้สุดโหดนะ นี่เห็นไหมวิธีการเก็บมีอยู่2แบบนะวิธีการเก็บ fairy มีอยู่2แบบนะก็คือเราจะเดินเก็บอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ ใช้เป็น ในตัวของ การ AFK เก็บ เจ้าตัวของ fairy ที่บินมาอยู่ก็ได้นะที่แบบกำลังบินอยู่อะไรอย่างนี้นะเราสามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ขอ rebirth กันขอ rebirth ก่อน To Ascent นี่ โอ้โห ตังเตรียมตัวหายหมดแน่นอนนะ ไป หายหมดเลยนั่นนี่ ดูซิอันต่อไปใช้อะไรนะ ใช้เป็นคาวทัด ของโรมาเนสโกอย่างเดียวนะ ยังโอเคนะนี่ยังง่ายหน่อยนะ <laughs> นี่พี่มี 40 เหรียญและพี่จะมาซื้ออันนี้นะ มันสำคัญสำหรับพี่นะนี่ การ วางไข่ได้มากขึ้นนะ เพราะว่าพี่จะฟักไข่ได้เยอะขึ้นนะ พี่ซื้ออันนี้นะนี่ ลงรู้อะไรซื้อที่หลังนะ <laughs> พี่ซื้ออันนี้ก่อนนะ วางไข่ได้มากขึ้นก่อนนะ เรามาเปิดแพ็คกันดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คกันดีกว่านะว่า มันจะสุดโหดแค่ไหนกันนะ ตอนนี้พี่มีอยู่ 38 แพ็คนะ เดี๋ยวเราเปิดกันให้หมดเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะรออีเวนต์เจ้า fairy มานะ เดี๋ยวเราจะไป แลกมาเพิ่มนะ แล้วก็ไปเปิดเพิ่มนะ ดูสิ ตัวสุดโหดมันจะออกไหมนะ เดี๋ยวดูหน่อยดิว่าโอกาสออก เป็นยังไงบ้างนะนี่ โอกาสออกดูตรงนี้นี่ นี่มี Phoenix 1% กับเจ้า Aetherfruit 1% ดูที่เราจะได้มันมาไหมนะ เจ้า Phoenix กับ Aetherfruit นะ ถ้า 30 อันออกนี่ กรีดนะ 40 อันออกนี่เยี่ยมเลยนะ พี่บอกเลยนะ ถือว่าน้อยมากเลยนะ ไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา กดเลย แพ็คแรก ระหว่างนี้พี่จะวิ่งไปเรื่อยๆ พี่จะวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งแบบไม่หยุด พี่จะวิ่งแบบไม่หยุดนะ นี่ไป อันที่2ต่อ เทมเปอร์บัต ที่กดรัวๆเลยนะ ได้เจ้านกดีนะ ไป อุ้ย ได้แต่ต้นใหม่มานะ เป็นระดับ Legendary นะ โอเค ได้2รอบติดเลย ไป ยาวๆยาวๆเลย เดี๋ยวเอาเมล็ดเก็บกัน เมล็ดเก็บกัน ปึ๊บ ไปต่อ อุ้ย Phoenix อยู่ข้างๆได้ Phoenix โชว์น้องๆ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ได้ Essence Fruit ทุกคนเฮ้ย ได้มาได้ยังไงกันนะ กี่กล่องเองเนี่ย กี่กล่องเองเนี่ย เนี่ย ไม่กี่สิบกล่องเองนะ ไม่ถึง10กล่องแล้วนะนี่ พี่ได้เจ้าแอทเทน อุ้ย เท่ สวยงาม คุ้มแล้ว พี่บอกแล้วคุ้มแล้ว
ฟังทางนี้ ใครที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงโหดๆ ใน map Grow a Garden เกมพาร์ทโหดๆต้องร้าน Fz Shop รับจบเรื่อง Roblox ร้านนี้มีทั้งสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden ตัวละครไก่ map 99 คืนในป่า และรับกด game pass rate 6 ถูกกว่าเติมเองแน่นอน พร้อมทั้งเปิดบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox ใครสนใจสแกน QR Code นี้หรือคลิกลิงก์ใน description ได้เลย
Phoenix นะ ออกโชว์น้องๆหน่อยมา Phoenix ออกโชว์น้องๆหน่อยมา ไปต่อเลย สภาพดวงพี่นะ จะเหลือไหมเนี่ย จะเหลือไหมเนี่ย ถ้าต้องเติมการันตีกี่อันเนี่ย โห 100 อันนะ Phoenix <laughs> การันตี100 อันเลยนะ นี่เจ้านกคาร์ดินัลนะ ไปไปไป อยากได้ phoenix จังเลย ออกให้พี่หน่อยเถอะ นกคาร์ดินัลมาอีกแล้วนะ นกคาร์ดินัล ออกหน่อยเจ้าชูไม้ก็ได้ชูไม้พี่ยังไม่ได้เหมือนกันเจ้าชูไม้นะ ทำเพจให้โตนะพี่อยากรู้ว่าแบบถ้าพี่ AFK ไว้แบบสักหนึ่งคืนนี่เห็ดพี่มันจะโตแค่ไหนกันเชียวนะ เต็ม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 ขอไปขายสัตว์เลี้ยงกันเอาไปขายสัตว์เลี้ยงกันโอเคมาเปิดกันต่อนะแล้วอีก18กล่องนะ ดูเทคนิคคือการเคลื่อนที่ความเร็วแสงนะเคลื่อนที่ความเร็วแสง เคลื่อนที่ความเร็วแสงประกายแสงสีทอง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งนะตอนนี้นะโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้ วิ่งเลยวิ่งเลยซิ่งเลยนี่ อีก12กล่อง phoenix จ้า phoenix จ้า phoenix จ้าออกให้หน่อยนะจ๊ะ phoenix จ้า phoenix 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 ออกไม่ออก อุ้ยได้เจ้าชูไม้แล้วนี่ชูไม้นะในสุดก็ได้เจ้าชูไม้แล้วนะ เลข6กล่องเลข6กล่องขอร้อง phoenix ออกเลยโชว์น้องๆหน่อย phoenix ออกโชว์น้องๆหน่อยนะ โชว์น้องๆหน่อยน้องๆอยากเห็น phoenix พี่ก็อยากเห็นนะ มานะไม่มากล่องท้าย นิ่งเลยนะพี่นิ่งเลย ผลประกอบการของ38กล่องเรานะประมาณ38กล่องนะนี่เป็นไงได้ผล 1% ด้วยนะนี่ได้เมล็ด 1% นะสุดโหดไปเลยนะ แล้วก็ได้ชุมไม้มา1ตัวนะแล้วก็ได้คาร์ดินัลอีกมากมายนะแต่พี่ขายทิ้งไปหมดแล้วนะนี่ เดี๋ยวเรารอ portal มาเปิดนะแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไปใน Fairy World เพื่อแลกของเพิ่มนะเรามาเปิดเพิ่มดีกว่านะเพราะว่าพี่หิว พี่อยากได้ phoenix ไว้ในครอบครองนะเจ้า phoenix นะ ตอนนี้เจ้า Fairy World ก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวเราจะไปเจ้า Fairy World เพื่อแลกกล่องเพิ่มกันนะ นี่หาเจ้า Spirit ตรงนี้เลยนะ เราเช็คกันว่าเรามีกี่อันนะตอนนี้เรามี jar อยู่ Fairy Jar อยู่160อันนะซึ่ง100อันนี้มันจะได้1กล่องเป็น1กล่องแลกจากเจ้านี้ได้นะนี่แล้วก็กด Submit all Fairy Jar ตรงนี้นะ มันจะตัดเราไป100อันนี่เห็นไหมเพื่อแลก Enchanted Chest อย่างนี้มาได้นะ นี่แล้วเราก็จะ ซื้อเพิ่มนะเรามีอยู่นี่ซื้อได้ประมาณเกือบ10กล่องนะ เนี่ยโคตรแพงนะแพงมากนะ แล้วพี่รีไป3 QI แล้วพี่รีไม่ได้แล้วโอ้ได้แค่นี้อะได้แค่2อันนะ โอ้พี่เศร้าอ่ะพี่เศร้าอ่ะ ระหว่างนี้เก็บรอดีกว่าเก็บรอดีกว่า เก็บแฟรี่รอดีกว่าถ้างี้นะ เก็บรอเลยไปเก็บปึ๊บ ไหนดูที่มีอะไรให้เราซื้อได้อีกนะ มีได้ Enchanted Case ได้ของดีด้วยนะ What are you selling นะ Cosmetic นะ มีอะไรขายนะมี Glimmering Case นี่ซื้อเลย ไหนๆแล้วก็ไม่มีตังรีแล้ว ก็นี่ไปเลยแล้วกันนี่ช้อปปิ้งเลยแล้วกันนะ ไม่มีตังรีนะ เพิ่ง rebirth ไปนะ ลืมไปนะ น่าจะมา rebirth ทีหลังนะ เสียดายครับเสียดาย ลืมไป800ไป ที่ว่าเรากลับโลกปกติดีกว่านะนี่มาเปิดเจ้าเห็ดข้างๆนี่ดีกว่า นี่เราเปิด2กล่องสุดท้ายดีกว่านะ ตรงนี้เลยนะ เจ้าหน้าบ้านเจ้าเห็ดนะ โอ้ยเจ้าเห็ดไม่ออกนะ Phoenix จ๋า Phoenix จ๋า โอเคไม่ออกนะ หมดเลยนะหมดแล้วนะ โอเคทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับมาเล่นเกม Grow a Garden กันวันนี้นะ วิธีการ AFK นะให้เราสามารถ AFK เก็บเจ้าตัว Fairy Jar ได้นะ แล้วก็ เรามาเปิดกล่องกันประมาณ 40 กล่องนะวันนี้นะ ผลประกอบการที่ได้นี่ เราจะได้เจ้าต้น 1% มานะนี่เป็นต้น Aetherfruit นะ เดี๋ยวเรามาคลิปหน้าเรามาลองปลูกดูนะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบพี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะ แล้วก็ มาคอมเมนต์กันได้นะว่าผมเปิดกี่กล่องได้ Phoenix ผมเปิดกี่กล่องได้เม็ดใหม่นะ มาคอมเมนต์กันได้นำขิงกันได้เต็มที่ในใต้คอมเมนต์ของพี่เลยนะครับ วันนี้พี่ขอลาไปก่อนแล้วครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้วปิ้วปิ้ว